Heat Blast <laughs> เอเลี่ยนพลังไฟนะในตอนแรกเลยเป็นเอเลี่ยนตัวหนึ่งที่เบนเนี่ยใช้งานบ่อยที่สุดในซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้นะครับเอเลี่ยนตัวแรกที่เบนเทนนิสันเขาเนี่ยได้ค้นพบนาฬิกาที่มีชื่อว่า Omnitrix และเขาเนี่ยก็ได้แปลงร่างกลายเป็นเอเลี่ยนตัวนี้ขึ้นมาในตอนแรก And Then There Were 10 การปรากฏตัวของ Heat Blast เนี่ยทำให้เบนเนี่ยแตกตื่นเป็นอย่างมากเลยทำไมตัวเองถึงเป็นเอเลี่ยนพลังไฟแบบนี้แล้วกูจะไม่ไหม้หรอวะเนี่ย แต่ว่าเบนเนี่ยเขาก็ด้วยความสนุกความทะเล้นอะไรของเขา เขาก็เลยทดสอบแล้วก็ซนไงทำให้เกิดไฟป่ามาทั่วภูเขาเลยชิบหาย แล้วจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายในชีวิตของเบนก็เริ่มต้นขึ้น แต่ว่าหลังจากที่เบนได้เรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของ Heat Blast ได้แล้วเนี่ยเขาก็กลายเป็นคนหนึ่งที่ใช้ Heat Blast ได้ดีที่สุดในเรื่องนี้แล้ว เพราะว่ามีแค่มันคนเดียวเนี่ยที่ใช้นาฬิกา Omnitrix <laughs> เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเอเลี่ยนตัวนี้กันเลยดีกว่านะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะทั้งประวัติเอ่ยพลังความสามารถจุดอ่อนข้อดีข้อด้อยของมัน แล้วก็ Impact ที่ Heat Blast มีต่อในซีรีส์นี้
เมื่อกี้ยังเจ๋งอยู่เลย ตอนนี้ได้กลายเป็นเจ๊งไปซะแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูถึงประวัติแล้วก็ที่มาของตัว Heat Blast กันดีกว่านะว่ามีที่มาที่ไปมาจากไหน <laughs> Heat Blast เนี่ยเป็นเอเลี่ยนจากเผ่าพันธุ์พาโดไนท์ซึ่งมีถิ่นกำเนิดมาจากดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าไพรอส ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นดาวเคราะห์ที่ปกคลุมไปด้วยลาวา แล้วก็หินภูเขาไฟมากมาย สิ่งมีชีวิตบนดาวแห่งนี้จึงต้องมีวิวัฒนาการให้ทนต่อความร้อน และก็มีร่างกายที่สามารถอาศัยอยู่ในดาวแห่งนี้ได้ เพราะเนื่องจากสภาพอากาศแล้วก็สิ่งที่อยู่ดาวนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยไฟแล้วก็ความร้อนสูงเลย ชาวดาวนี้เนี่ยเขาก็จะมีร่างกายที่ประกอบไปด้วยหินอัคนีแล้วก็แมกมาที่หลอมเหลวมากมายอยู่บนตัวร่างกายของเขาทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถควบคุมไฟได้อย่างอิสระ อันนี้คือคร่าวๆนะประวัติของ Heat Blast นะว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากดาวไหน แล้วอะไรทำให้พวกเขาเนี่ยถึงมีสภาพร่างกายที่เป็นแบบนั้น พลังและความสามารถของ Heat Blast เนี่ยก็มีหลากหลายเช่นเดียวกันเลยสำหรับอันแรกก่อนเลยก็คือเอเลี่ยนที่สามารถควบคุมไฟและก็สามารถสร้างความร้อนได้อย่างอิสระเลยด้วย skill ที่มีชื่อว่า Pyrokinesis แล้วก็บวกกับว่าเป็น Thermokinesis เป็นความสามารถของ Heat Blast สามารถสร้างและก็ควบคุมไฟได้อย่างอิสระ ทั้งในเรื่องของการพ่นลูกไฟไม่ว่าจะเป็นลูกไฟเล็กลูกไฟใหญ่พ่นได้หมด หรือว่าพ่นไฟเป็นลำแสงต่อเนื่องเหมือนเครื่องพ่นไฟได้ด้วย flamethrower ฟูดอะไรอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งปล่อยกระแสไฟที่เป็นความร้อนสูงออกมาจากฝ่ามือและก็เท้าของเขาเพื่อใช้ในการบินขึ้นไปบนฟ้า ความสามารถอันต่อไปก็คือ Fire Immunity หรือว่าร่างกายที่ทนทานต่อความร้อนนั่นเอง ร่างกายของ Heat Blast เนี่ยประกอบไปด้วยแมกมาทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยมีภูมิต้านทานที่ทนต่อความร้อน แล้วก็ไฟรวมถึงลาวาด้วยเช่นกัน สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถทำอะไรตัวเขาได้นะ เขาจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ไหม้ <laughs> ไม่เขาเป็นเอเลี่ยนที่ไม่ไหม้นะเพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยความร้อนอยู่แล้วไง และยังสามารถดูดซับไฟหรือความร้อนรอบตัวเพื่อเพิ่มพลังเชื้อเพลิงให้กับตัวเองได้อีกด้วย ไงล่ะนี้ก็จะเห็นได้แล้วไอตอนที่สองที่มันโผล่มาที่เบนใช้ Heat Blast ในการดูดซับความร้อนเอามาเข้าในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็งงเหมือนกันว่าไอตอนที่มันต่อยกับเควินรอบแรกอะแล้วจู่ๆเควินปล่อยพลังไฟใส่ Heat Blast อะแล้ว Heat Blast มันกระเด็นได้ยังไงวะทั้งที่มันก็เป็นไฟเหมือนกัน เห็นมันบอกเองว่ามันเป็น fire immunity มันก็น่าจะทนไฟได้สิวะทำไมมันถึงโดนไฟอัดด้วยกันแล้วมันถึงเจ็บตัว กูก็ไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกัน ความสามารถอย่างที่ 3 ก็คือเป็นความสามารถในการเพิ่มพลังปัดไฟได้เป็น Flaming Puncher อะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็ตัว Heat Blast เนี่ยสามารถเพิ่มพลังความร้อนให้กับหมัดของตัวเองทำการโจมตีอีกฝ่ายได้ด้วยนะ แต่ว่านี้ก็น่าจะเห็นกันน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่เบนก็จะใช้ Heat Blast ในการปล่อยไฟลำแสงออกมาซะมากกว่า ความสามารถอย่างที่ 4 ก็คือสร้างคลื่นความร้อนนะ หรือว่าอันนี้เลยตรงชื่อของมันเลย Heat Blast ก็นอกจากสร้างไฟได้แล้วเนี่ยเขายังปล่อยคลื่นความร้อนสูงออกมาจากทั่วร่างกายเขาได้ด้วยเพื่อละลายวัตถุต่างๆ หรือทำให้พื้นที่นั้นน่ะร้อนจัดนะอันนี้เนี่ยก็ต้องแบบเรียกได้ว่าเบ่งตัวเองออกมาเลยฟูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบรังสีความร้อนเนี่ยกระจายออกมารอบตัวของเขา แล้วก็ความสามารถ ต่อไปอันนี้ที่เห็นชัดๆเลยนะก็คือการที่เบนเนี่ยสามารถสร้างบอร์ดไฟในการบินขึ้นไปบนฟ้าได้ด้วยนะรวมถึงใช้ไฟเนี่ยพ่นขึ้นมาทำให้ตัวเองเนี่ยลอยขึ้นไปที่สูงได้ Heat Blast เนี่ยสามารถสร้างกระดานโต้คลื่นจากเปลวไฟไอ้เคียสร้างกระดานโต้คลื่นด้วยนะ <laughs> หรือควบคุมไฟที่เท้าได้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวในอากาศได้อย่างอิสระทำให้ตัวเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามี skill ในการบินที่เพิ่มขึ้น โดยที่ไม่ต้องใช้ปีกเลยด้วยซ้ำ <laughs> แต่ความสามารถอย่างสุดท้ายที่ตัวของ Heat Blast เนี่ยสามารถควบคุมอุณหภูมิรอบตัวได้ ในบางกรณีเนี่ยเขาสามารถปรับอุณหภูมิรอบตัวให้ต่ำลง แม้จะไม่ใช่ความสามารถหลักก็ตามถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นไฟก็ตาม เดี๋ยวมันจะมี side effect ที่ Heat Blast เนี่ยได้แปรผันไปเป็นน้ำแข็ง อันนี้ตอนที่เบนป่วยนะไอตอนที่เจอกับไอเจ้าแมลงคนนั้นอ่ะคือตอนที่เบนไปกินไอติมใช่ไหมล่ะแล้วเบนเนี่ยก็ทำการแปลร่างเป็น Heat Blast ในตอนสุดท้ายในช่วงสุดท้าย และทำให้ตัวของ Heat Blast เนี่ยกลายเป็นร่างสีฟ้าขึ้นมาเป็นไอเย็นเลย แล้วพอปล่อยลำแสงไปเบนเนี่ยก็จะปล่อยเป็นลำแสงไฟ แต่ว่าไอไฟสีฟ้านั่นเนี่ยมันเป็นลำแสงเยือกแข็งว่ะเอาแล้วเป็นร่างไฮโดรเจนแล้วนะเนี่ยเป็นพลังใหม่ในร่าง Heat Blast ที่เบนป่วยนะครับซึ่งความสามารถเนี่ยก็จะคล้ายๆกันหมดเลย แต่ว่าผลลัพธ์ของความร้อนมันตรงกันข้าม มันกลายเป็นความเย็นที่สามารถเยือกแข็งอีกฝ่ายได้ หรือว่าเยือกแข็งสิ่งใดก็ได้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับพลังทั้งหมดของ Heat Blast นะถึงแม้ว่า Heat Blast เนี่ยมันจะร้อนแรงแค่ไหนใช่ไหมแต่จุดอ่อนมันก็มีมันไม่ว่ามันจะเก่งแค่ไหนทุกที่ทุกอย่างต้องมีจุดอ่อนทั้งหมด สิ่งที่ Heat Blast แพ้มากๆเลยเนี่ยไฟมันร้อนใช่ไหมล่ะมันก็ต้องอยู่กับน้ำไงเพราะว่าน้ำมันเย็นมันสามารถดับไฟได้ <laughs> ซึ่งการที่ Heat Blast โดนน้ำมากๆเนี่ยในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวของ Heat Blast เนี่ยสร้างไฟได้ไม่ทันเวลาอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าโดนไฟดับปุ๊บจะสร้างไฟขึ้นมาได้ทันทีแต่ว่าถ้าโดนมากๆเนี่ย Heat Blast เนี่ยก็ไม่สามารถสร้างไฟได้ทันเวลาหรอกนะแต่อาจจะทำให้ตัวของ Heat Blast เนี่ยกลายเป็นแค่ก้อนหินธรรมดาธรรมดาที่เดินได้เท่านั้นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสภาพแวดล้อมที่ไร้ออกซิเจนเนี่ยก็จะอาจจะทำให้ Heat Blast เนี่ยไม่สามารถสร้างความร้อนของตัวเองออกมาได้ เพราะว่าหลักการเกิดไฟใช่ไหมล่ะมันจะต้องมีออกซิเจนลอยอยู่ในอากาศ มีความร้อนแล้วก็มีเชื้อเพลิงทำให้เกิดไฟขึ้นมาได้ ซึ่งถ้าพื้นที่นั้นอ่ะมันไม่มีออกซิเจนใช่ไหมล่ะ Heat Blast เนี่ยก็ไม่สามารถสร้างไฟที่ร้อนสูงได้ เราจะเห็นชัดๆได้เลยก็คืออวกาศ เพราะว่าอวกาศไม่มีออกซิเจนไง Heat Blast ก็เลยไม่สามารถอาศัยอยู่ในอวกาศได้นะครับประมาณนี้แล้วกันจุดอ่อนของ Heat Blast แล้วก็บางอย่างที่ Heat Blast ไม่สามารถทำอะไรได้นะก็จะเป็นพวกตัวละครพวกเอเลี่ยนอย่าง Four Arm ที่มีความทนทานต่อไฟแล้วก็ความร้อน แล้วก็ Diamond Head พวกแบบเผ่าพันธุ์ไอเนี่ยเผ่าพันธุ์เพชรอะ <laughs> เผ่าพันธุ์เพชรคือเหี้ยอะไร มันชื่อเผ่าพันธุ์อะไรวะเหี้ยลืม
เผ่าพันธุ์เพโตรเซเปียนไง
หรือฮิวมังกาซออันนี้ Heat Blast ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เช่นกัน เพราะว่าร่างกายของพวกเขามันสามารถทนทานต่อความร้อนได้ เดี๋ยวเรามาดูถึง Impact ความสำคัญของตัว Heat Blast ในซีรีส์นี้ดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง Heat Blast เนี่ยเป็นเอเลี่ยนตัวแรกๆที่เบนเนี่ยเลือกที่จะใช้ แล้วก็ยังเป็นตัวสัญลักษณ์ในการเริ่มต้นของเบนในฐานะการเป็นฮีโร่ในทุกๆเรื่องด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งในภาคแรกเลยภาคคลาสสิกเบนก็จะแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนไฟ หรืออย่างภาค Alien Force เบนก็จะแปลงร่างเป็น Swampfire อันนี้ก็จะเชื่อมโยงถึงกันตรงที่เป็นเอเลี่ยนพลังไฟทั้งคู่ แล้วก็ภาค Ultimate อันนี้ไม่นับถึง Ultimate นะอันนับเฉพาะตอนที่เบนได้ Ultimate มาใหม่อ่ะเบนก็ใช้ Ultimate Swampfire เป็นตัวแรกเช่นเดียวกันในด้าน Ultimate ส่วนภาค Omniverse อันนี้ผมจำไม่ได้ยังไม่ได้ดูนานแล้วเบนเนี่ยก็มักจะใช้ Heat Blast ในสถานการณ์ที่ต้องใช้พลังโจมตีที่ค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยที่แฟนๆเนี่ยรู้สึกว่าจะชอบกันเหลือเกิน เพราะว่าดีไซน์ของมันทั้งแบบตัวที่เป็นตัวไฟ แล้วก็มีหินปกคลุมอยู่ทั่วร่างกายอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการออกแบบที่อาจจะดึงดูดใจคนดูได้พอสมควรเลยแหละนะ แล้วก็ Impact ที่ Heat Blast เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบเอเลี่ยนที่เวลาเจอไฟแล้วอาจจะแบบสู้ไม่ได้หรือว่าระเบิดไปอะไรเงี้ยอย่างเช่นพวกเมทาดอยของพวกวิลแก๊กซ์อ่ะอันนั้นอ่ะก็ทำอะไร Heat Blast ไม่ค่อยได้เพราะว่าร้อนเกินไปหุ่นยนต์ระเบิดไง หรืออาจจะเป็นพวกตัวแบบตัวเอเลี่ยนที่มันแบบเป็นเอเลี่ยนแบบความเย็นอะไรเงี้ยอันนี้เนี่ยก็ถ้าแบบว่าเสียเหลี่ยม Heat Blast อันนี้ก็อาจจะทำอะไรได้ยากเหมือนกัน อาจจะแพ้ Heat Blast ได้ง่ายๆเลย แต่บางที Heat Blast ก็เป็นเอเลี่ยนตัวหนึ่งที่อาจจะสู้เอเลี่ยนบางประเภทไม่ค่อยได้ อย่างพวกไอ เอเลี่ยนที่มันอยู่ในทะเลทรายซาฮาราที่มันชอบอยู่อากาศร้อนอ่ะแล้ว Heat Blast ก็เป็นเอเลี่ยนไฟไง ซึ่งก็ชอบเลยพวกนั้นเขาชอบเลยเพราะว่ามันเป็นเอเลี่ยนร้อน ประมาณนี้ก็แล้วกันมีจุดดีจุดด้อยยังไง แล้วก็ใช้ในสถานการณ์ไหนถึงจะดีเดี๋ยวเราดูลักษณะเอเลี่ยนกันบ้างดีกว่านะเอเลี่ยนตัวนี้มีลักษณะอะไรบ้าง ร่างกาย Heat Blast เนี่ยถ้าดูตามภาพนะมันจะเป็นหินลาวาเต็มไปหมดเลย แล้วก็ร่างกายของเขาเนี่ยมันจะประกอบขึ้นด้วยหินอัคนีสีแดงเข้มไปจนถึงสีดำเป็นพวกหินภูเขาไฟที่เย็นตัวลงแล้วนั่นแหละ แต่ภายในรอยแยกเนี่ยก็จะมีไฟปรากฏออกมา มีลาวาสีแดงส้มไหลอยู่ในตัวของเขาที่ลุกโชนอยู่ตลอดเวลาเลยทำให้ตัวเขาเนี่ยก็มีดีไซน์ที่เหมือนแบบโอ้โหมันเท่จังวะ ไฟมันวิ่งอยู่รอบตัวตลอดเวลา แถมมีหินปกคลุมอยู่รอบตัวเองด้วย แล้วก็การดีไซน์อันนี้เนี่ยเปลวไฟต้องวิ่งตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ ไอผมของเขาเนี่ยมันก็เลยจะมีไฟวิ่งอยู่ทั่วตัวเลย โดยเฉพาะบนหัวของเขาที่แบบว่าไฟลุกโชน หรือบางทีอาจจะเป็นตรงไหล่ของ Heat Blast ก็มีไฟลุกได้ด้วยเหมือนกัน อย่างพวกหลังแขนขาอะไรเงี้ยก็จะมีเปลวไฟพุ่งออกมาเป็นระยะระยะนะ แสดงถึงพลังงานความร้อนที่แผ่มาจากร่างกายของเขาอยู่ทุกเวลา เป็นเอเลี่ยนพลังร้อนสูงไง แล้วก็แววตาของ Heat Blast เนี่ยก็จะเป็นเรืองแสงซะส่วนใหญ่เป็นสีส้มหรือสีเหลืองนะประมาณนี้ ซึ่งอาจจะตัดกับหิน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขาก็เลยทำให้ดีไซน์ของ Heat Blast มันเป็นแบบนี้นั่นเอง แต่ก่อนมันจะมีการดีไซน์ที่เป็นตัวแบบแววตาสีเขียวเนี่ยคล้ายๆพวกแบบภาค Ultimate อะไรเงี้ยที่แบบเป็นแบบเอเลี่ยนตาเขียวทุกตัว แต่ว่าเนี่ยโปรเจกต์นี้เนี่ยก็ถูกยกเลิกไปแล้วก็กลับมาใช้แบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราดูรูปร่างของโครงสร้างกันบ้างดีกว่านะครับ โครงสร้างตัวเขาเนี่ยสัดส่วนของเขามันก็จะคล้ายๆกับมนุษย์เลย แม้ว่าจะเป็นเอเลี่ยนเนี่ยแต่ว่าเบนก็อยู่ในร่างนี้ไง Heat Blast เนี่ยก็เลยมีรูปร่างแบบนี้คล้ายๆกับมนุษย์มี2แขน2ขา แล้วก็ลำตัวบวกกับศีรษะของเขาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับมนุษย์โลกหมดเลย ส่วนขนาดตัวของ Heat Blast เนี่ยโดยปกติเนี่ย Heat Blast จะมีตัวใหญ่มากกว่าเบนในร่างมนุษย์เยอะมาก แต่ว่าเบนในวัยเด็กเนี่ยก็เลยจะเป็นต้องตัวสูงขนาดนี้หน่อยนะ แต่ว่าลักษณะตัวของเขามันก็น่าเกรงขามเหมือนกันนะ ดูแบบโอ้ทรงพลังมากเลยเปลวไฟร้อนสูงในตัวของเขา แล้วก็สัญลักษณ์บนตัวของเขา มันก็จะมีออมนิทริกซ์ปรากฏตัวอยู่บนหน้าอกของเขาตลอดเวลาเลย เพราะว่าง่ายต่อการเอาไปแปะไง <laughs> มันก็เลยอยู่ตรงอกเนี่ยดีสุดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Heat Blast นะ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้พูดถึงพวกแบบบทในเรื่องสักเท่าไหร่นะก็จะพูดถึงลักษณะดีไซน์พวก ประวัติคร่าวๆของมัน แล้วก็พวกแบบพลังที่มันมีนะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับโปรเจกต์ใหม่ Ben10 Scoop นะ อันนี้เนี่ยก็ลองมาเปลี่ยนแนวบ้างแล้วตั้งแต่แค่แสบฟ้าก็ทำอยู่แหละ แต่ว่าอยากทำอันนี้บ้างนะฮะมีหลายเรื่องที่อยากจะทำเลย แต่ค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกัน เพราะว่ามาทำแบบเปิดแบบสายฟ้าแลบงี้ YouTube งงแดกหมดว่ากูจะทำอะไรนะครับ ฝากไปด้วย Ben10 Scoop ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายดีทุกคน กดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย